ครับครั้งที่ 4 วิธีที่ 4 คือการฝึก การถีบโค้งนะครับถีบโค้ง แต่ก็ต้อง ทบทวนวิธีที่ 1 คือจับเสาขึ้นทรงตัวแล้วก็ลงจับเสาขึ้นทรงตัวแล้วลงลงซ้ายลงขวานะครับวิธีที่ 2 ครั้งที่ 2 ก็ฝึก การออกตัวได้ 2-3 รอบของล้อแล้วก็ลง นะครับวิธีที่ 2 ออกตัว ได้ 2-3 รอบแล้วก็ลงวิธีที่ 3 ครั้งที่ 3 ออกตัวให้ได้ไกลขึ้น วิธีที่ 3 ออกตัวให้ไกลขึ้นให้ไกลขึ้น วิธีที่ 4 นี่คือการฝึก ถีบโค้งนะครับถีบโค้ง ถีบโค้งนะครับ ถีบโค้งโดยอาศัย จัดระเบียบร่างกายทรงตัวแล้วก็บิด บิดนี้ถีบบิด ถีบบิดถีบครั้งนี้ยาวหน่อยนะครับ นี่ครับ ต้องถีบบิดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 4 ตีวงกลมนะครับตีโค้ง ตีวงกลม โค้ง หาวิธีถีบด้านที่ยาวทีนี้ ก็ถีบบิดอย่างนี้นะครับ แต่ละอย่างต้องฝึกนานนะครับ